สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขเบื้องต้นของ Error 14 นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาเยอะมาก ให้เราดูนะครับว่ามันเป็น ถ้าเป็นจักร 970 A3C A4 A5 นะครับ ยกเว้นถ้า A3CQ นะครับ ถ้าเป็น A3CQ นี่ให้เราเปลี่ยนที่ encoder ส่วนมากมันจะไม่เป็นที่แผงนะครับ มันจะไม่เป็นที่แผง เราจะไปรื้อแผงนะครับ ให้เราเบื้องต้นให้เราเปลี่ยนหน้าจอก่อนเลย แต่ถ้าเป็น A3CQ ให้เปลี่ยน encoder เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น A3C หรือว่า A3CQ ให้เรามาดูซีรีส์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจักร ด้านหลังจักรนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมีเขียนบอกว่า A3C หรือว่าถ้าเป็น A3CQ มันจะมี Q เพิ่มอีกมาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Q นี่ไม่เกี่ยวหน้าจอนะฮะ ให้เราเปลี่ยนที่ encoder ทันทีเลย มาดูนะครับว่าผมเปลี่ยนแล้วมันจะหายไหม อาม ทีนี้มันเป็น error 14 นะครับ ดูนะครับ มันขึ้น error 14 นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหน้าจอนะครับ แต่ต้องจำไว้นะครับว่าถ้าเป็น A3CQ นี่ต้องเป็นที่ encoder อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน encoder ไม่หายเราค่อยมาทำที่แผงนะครับ A3C ก็ต้องเราเปลี่ยนหน้าจอก่อนแล้วค่อยมารื้อที่แผงนะครับ ผมจะเปลี่ยนหน้าจอนะฮะ ดูนะครับ นี่เปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับ นะฮะ จักรก็จะทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ปิดครับ